ก็วันนี้นะครับผมจะมา ใช้คำสั่ง Linux พื้นฐานกันนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็จะ IP เพื่อเช็ค ID นะครับนี่นะครับ ID ผมก็จะ UID 1000 แล้วก็ภาคินนะครับผม อย่างต่อมาก็ ls check folder นะครับก็โอเคพิมพ์ไป นี่นะครับ ผมก็จะมี desktop set 1แล้วก็ leaders นะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ผมก็จะใช้คำสั่ง ls -la นะครับผมเพื่อเช็คดูนะครับ ทุกไฟล์ที่ซ่อนไว้นะครับผมก็นี่เลยครับมีเยอะมาก แล้วก็ต่อไปนะครับ pwd เพื่อเช็คว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ หรือว่าเราอยู่หน้าไหนนะครับตอนนี้ผมก็จะอยู่หน้า Home แล้วก็ภาคินนะครับผม ซึ่ง Home แล้วก็ User ภาคินนั่นแหละครับ ต่อไปผมก็จะ ls slash -l ดูนะครับผมหรือขีด l นั่นแหละครับ มันก็จะ แสดง ไฟล์แนวตั้ง ที่ไม่มีจุดเหมือน LA นะครับผม ก็เหมือนกันเลยครับผมคล้ายๆกันเลยครับ A เนี่ยมันก็คือเริ่มต้นจาก1จุดนะครับผม1จุด2จุด3จุดแล้วก็ชื่อไฟล์เลยนะครับ ต่อมาแล้วก็ จะ cd ถอยนะครับผม ถอยมาปุ๊บ เห็นไหมจากตัวหนอนก็จะกลายเป็นตัว slash นะครับผมตรงนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะ cd snap นะครับผมก็คือเราจะเข้าไปใน โฟลเดอร์ snap นะครับผม โอเคพอเราเข้ามาในโฟลเดอร์ snap แล้วครับผมก็ cd ถอยกลับจากโฟลเดอร์ได้นะครับ คำสั่ง cd คือคำสั่งถอยกลับนะครับ แล้วเราก็ pwd ดูนะครับ ว่า เราเนี่ยถอยมาหน้าแรก หรือยังนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ มาอยู่หน้าแรกแล้วนะครับผมก็ ต่อไปผมก็จะ เคลียร์หน้าจอนะครับ clear โอเค นี่นะครับผมก็จะเคลียร์หน้าจอแล้วนะครับ แล้วผมก็จะ mkdir แล้วก็ jam นะครับผมจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า jam นะครับ พอเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วเราก็ ls เพื่อดูโฟลเดอร์ที่เราสร้างมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับโฟลเดอร์เจมนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้คำสั่ง mkdir jam /a นะครับ ก็คือเราจะสร้าง a ในโฟลเดอร์ jam อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ mkdir jam /a ก็ enter เลยครับผม แล้วก็เราก็จะ ls jam นะครับผม แล้วก็ดูว่าข้างในโฟลเดอร์เนี่ย จะมี a อยู่ไหม แล้วก็โอเคมีอยู่นะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง cd jam เข้าไปในโฟลเดอร์ jam เลยนะครับผม ก็ cd jam โอเค แล้วก็ enter นะครับ แล้วเราก็จะ pwd ดูได้นะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ jam หรือยัง โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ home ภาคินแล้วก็โฟลเดอร์ jam แล้วนะครับผม ก็ เราจะมาลองสร้างไฟล์กันนะครับ เราก็พิมพ์ไปว่า touch xxx text นะครับผม ก็มันก็จะสร้างไฟล์ใน jam แล้วนะ แล้วก็ ls ดูนะครับผม โอเคนะครับ ในโฟลเดอร์ jam ก็จะมี a แล้วก็มี xxx.text นะครับผม ต่อมานะครับ เราก็ลองลบโฟลเดอร์ a ดูนะครับ แล้วก็จะใช้คำสั่ง rmdir นะครับผม โอเค แล้วก็ rmdir แล้วก็ a นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ enter เลยครับ โอเค แล้วก็ ls ดูเลยครับผมว่าเราได้ลบ a ไปยัง แล้วก็ลบ a ไปแล้วนะ ต่อมาแล้วก็จะสร้างคำใน xxx.text ของเรานะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่งคำว่า echo happy มากกว่า xxx.text นะครับผม แล้วก็เราจะมาดูคำที่เรา echo ไปตะกี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งว่า cat แล้วก็เว้นวรรคนะครับ xxx.txt นะครับ ก็คือ .text นั่นแหละ แล้วก็ txt โอเค แล้วก็ไปดูนี่นะครับ จะมีคำว่า happy อยู่ใน xxx.text ของเรานะครับผม ต่อมาก็เราจะลอง echo อีกครั้งนะครับ เหมือนตะกี้นะครับ แล้วก็ไปดูกัน ผมก็จะเขียนว่า echo โอวัลตินมากกว่า xxx.text นะครับผม เสร็จแล้วก็เราก็ cat xxx.text ดูเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ นี่เลยนะครับผมคำว่า happy เนี่ยก็จะหายไปแล้วคำว่าโอวัลตินเนี่ยมันก็จะมาแทนที่ไอ้คำว่า happy นะครับผม ก็ถ้าเราอยากแบบว่าเขียนต่อกันอะไรแบบนี้นะครับ แบบไม่ให้มันหายไปนะ แล้วก็เขียนคำว่า echo แล้วก็ชื่อที่อยากเขียน แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า 2 อันนะครับผม แล้วก็ xxx.text นะครับผม นี่นะครับ แล้วผมก็จะมาแมวให้ทุกคนดูนะครับผม ก็คือ cat xxx.text นั่นแหละครับผม เพื่อดูว่ามันจะต่อกันหรือเปล่า โอ้โห ดูนี่นะครับผม มันไม่ต่อกันแต่มันอยู่คนละบรรทัดนะครับ โอวัลตินกับโอเว่นน่ะ มันอยู่กันคนละบรรทัดเลย ผมอยากให้มันอยู่บรรทัดเดียวกัน ผมก็ใช้คำสั่ง nano นะครับผม แล้วก็ enter เลย แล้วก็เราก็มาแก้คำสั่งใน nano นะครับผม โอเค แล้วก็เขียนไปเลยว่า โอวัลติน แล้วก็โอเว่นนะครับผม แล้วก็Ctrl G เนี่ยก็จะเป็น help Ctrl O ก็จะเป็นบันทึกนะครับผม Ctrl X ก็จะเป็นออก แล้วก็กด Ctrl O เลยนะครับผม เพื่อบันทึกนะครับ แล้วเราก็เขียนชื่อไฟล์ไปเลยครับ ว่าเราอยากให้ชื่อไฟล์ชื่ออะไรนะครับผม ที่เราบันทึกนี้นะ ผมก็จะเขียนว่า xxx.text เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แล้วมันก็จะขึ้น yes no นะครับผม ก็คือมันบอกว่าเราจะยอมเซฟหรือไม่นะครับ แล้วก็กด y ไปนะครับผม ก็จะมาหน้านี้นะครับผม แล้วเราก็ต้อง Ctrl X เพื่อออกไปหน้า Terminal เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากแก้ไขข้อความตะกี้ที่เราพิมพ์ว่าโอวัลตินโอเว่นไปเนี่ย ถ้าเราอยากแก้ไขเราจะทำไง แล้วก็ nano แล้วก็ dot text xxx dot text นะครับ เข้าไปแล้วก็เราก็สามารถแก้ได้เลย ผมก็จะแก้เป็นinformation นะครับผม โอเค information แล้วก็กด Ctrl O เลยนะครับ แล้วผมก็จะ nano แล้วก็สร้างชื่อไฟล์ที่เราคิดเลยนะครับ ผมก็จะสร้างเป็น d.text นะครับผม อันนี้คือเราสามารถสร้างข้อความไว้ใน d.text ได้เลยนะครับผม แล้วก็ผมก็จะเขียนว่า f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  หลาย ๆ ตัวแล้วกัน โอเค แล้วก็ Ctrl O นะครับผม เพราะมันก็เป็น d.text อยู่แล้วนะ ผมก็จะแค่ Ctrl O โอเค Ctrl O ปุ๊บ แล้วก็จะมาเช็คใน d.text นะครับผม นี่มันก็จะเป็น f หลายตัวที่เราบันทึกมาเลยตะกี้นะครับผม แล้วต่อมาผมก็จะใช้ mv d.text นะครับผม แล้วก็ชื่อไฟล์ที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ คำสั่งนี้คือคำสั่งที่เราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ก็คือเอาชื่อไฟล์เก่า d.text แล้วก็ตามด้วยชื่อใหม่ที่เราอยากเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ ls ดูครับผม ก็นี่นะครับ จาก d.text เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาเป็น dark.text นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็คำสั่งต่อมานะครับผม ผมก็จะใช้คำสั่งเช็ค user ในเครื่องนี้นะครับผมว่าจะมี user กี่คนเท่าไหร่ มันก็จะโชว์มาหมดเลยนะครับผม ก็นี่นะครับจะโชว์ user ทั้งหมดเลยนะครับอ้าวอ๋อคำว่า user มันต้องเป็น cat นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเขียนใหม่นะ cat /etc/password นะครับผม ก็จะแสดง user ทั้งหมดให้เราเห็นเลยนะครับ นี่นะครับก็จะแสดงเยอะมากแล้วก็นี่นะครับ user ผมนะครับภาคิน x 1000นะครับผมก็ถูกต้องนะครับผม
ถ้าเราจะสร้าง user เนี่ย เราก็ต้อง sudo นะครับผม sudo add user นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ user add เนี่ย มันคำสั่งเก่าแล้วครับ มันดีไม่เท่า add user นะครับผม ในมุมมองผมนะ ก็ sudo add user แล้วก็ตามด้วยชื่อ user นะครับผม ก็ผม SADDEE แล้วกัน เออ ไม่ใช่เกม ผมจะตั้งชื่อ user ใหม่ว่าเกม แล้วก็อันนี้มันก็จะให้เราใส่รหัสไอตัวภาคินนะครับผม ก็ใส่รหัสไป คือการใส่รหัสมันจะไม่แสดงให้เราเห็นนะครับ ผมไม่แนะนำให้กดเลขตรงขวามือนะครับ แนะนำให้กดตรงบนอักษรตัวอังกฤษเลยนะครับ มันจะได้แบบว่า แน่นอนกว่าครับผม แล้วก็มันก็จะให้ใส่ชื่อนะครับผม ใส่ชื่อใส่เบอร์ อะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่เบอร์แป๊บ ใส่เสร็จแล้วก็ เอ้ย โอเค เราขีดเอาอย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าที่ผมจำได้ แล้วขีดเอามันก็ให้อยู่นะครับ มันก็จะถามว่าตกลงหรือไม่ yes no แล้วก็กด y ไปครับ แล้วเราก็ enter จากนี้เดี๋ยวผมก็จะออกมาเช็ค user ให้ดูนะครับ นี่นะครับ user SADDEE ก็มาแล้วที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เราก็ใส่รหัสตะกี้เลยที่เราใส่1-8นะครับผม ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ enter โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ก็ skip แล้วก็เด็กเด็กไปครับผม แล้วผมจะเปิด terminal นะ แล้วเช็คว่าใช่ไหม โอเค นี่นะครับ ผมก็จะอยู่ใน terminal ของเกมแล้วนะครับ user เกม ก็
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พูดผิดหรือว่าแนะนำผิดก็ขอโทษกันด้วยนะครับผม